Earthquake. Earthquake.
Oh my God, it's big. I gotta go outside.
Earthquake.
ญี่ปุ่นมีระบบเตือนภัยที่เรียกว่า J-Alert หากเกิดแผ่นดินไหวข้อความจะถูกส่งเตือนผ่านทุกช่องทางการสื่อสาร ภายในเวลา ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อให้ประชาชนหลบอยู่ในที่ปลอดภัย มีมาตรฐานเตือนภัยที่เรียกว่า Standard Operating Procedure หรือ เอส โอ พี โดยหากเกิดแผ่นดินไหว จะใช้เวลา หนึ่งจุดห้า นาที เพื่อเตือนภัยเข้าระบบ ถัดจากนั้นเพียง สาม นาที ระบบ เอส โอ พี จะแจ้งเตือนทันทีว่าบริเวณใดจะเกิดสึนามิ ขนาดสูงเท่าไหร่ และภายในเวลาใด ในทุกๆ หนึ่ง นาที สาม นาที และ ห้า นาที ระบบจะมีการแจ้งเตือนและรายงานความรุนแรงของแผ่นดินไหวต่อเนื่อง ทำให้คนญี่ปุ่นที่เสี่ยงสึนามิเตรียมพร้อมรับมือ ประชาชนจึงหนีได้เร็วและทัน แม้ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่เจอกับแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง จนประชาชนหลายคนตั้งรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ตื่นตระหนกมากนัก แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นแทบไม่เคยเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศ ทำให้โครงสร้างอาคารหลายหลังไม่ได้สร้างไว้เพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือน ภัยพิบัติจึงทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้อย่างมหาศาล